สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน ตำนานสยาม นิทานหรรษา ละครธรรมนำชีวิต ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจคนรู้ ด้วยสำนวนว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง อ่านว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึง ความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง ตัวอย่าง เมษาอยากสวยเหมือนดาราเกาหลี เธอจึงฝึกแต่งหน้าทำผม เพราะเธอเชื่อว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าเธอฝึกแต่งหน้า ได้อย่างมืออาชีพ เธอก็สวยเหมือนดาราเกาหลีได้ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ สำนวนว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง อ่านว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึงความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง ตัวอย่าง เมษาอยากสวยเหมือนดาราเกาหลี เธอจึงฝึกแต่งหน้าทำผม เพราะเธอเชื่อว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าเธอฝึกแต่งหน้าอย่างได้มืออาชีพ เธอก็สวยเหมือนดาราเกาหลีได้ วันนี้ภาษาไทยใส่ใจคนรู้ขอเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is 23rd of December 2020. Our idiom for today is give up. Reading give up. Spell GIVEUP. Meaning ยอมแพ้ Example, don't give up the hope. อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่หวังไว้ Again, our idiom for today is give up. Reading give up. Spell GIVEUP. Meaning ยอมแพ้ Example, don't give up the hope. อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่หวังไว้ Goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ กัมมุนาโหติ พรามโน แปลว่าคนดีดีเพราะการกระทำ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่ากัมมุนาโหติ พรามโน แปลว่าคนดีดีเพราะการกระทำ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการบทเพลงแห่งความรักขอเสนอเพลง บ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันก่อนนั้นเคยแตกสามสามเส ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณิตศาสตร์พุ่มเชยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5.6 วันนี้จะมานำเสนอรายการตำนานสยาม วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสถาปนากรุงธนบุรี มีเนื้อหาที่น่าสนใจและน่าติดตาม ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช 2309 พระยาตาก นามเดิมว่า สิน เป็นเชื้อจีน เดิมอยู่ในกรุงศรีอยุธยา แล้วขึ้นไปรับราชการทางหัวเมืองเหนือ ไปทำราชการมีความชอบ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก เมื่อยังเป็นเมืองขึ้นของเมืองกำแพงเพชร ครั้นพม่าเข้ามาล้อมกรุง พระยาตากถูกเกณฑ์ลงมาช่วยรักษาพระนคร ฝีมือรบเข้มแข็ง มีบำเหน็จความชอบในการสงคราม จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยากำแพงเพชร แต่หาทันได้ขึ้นไปครองเมืองไม่ เพราะพระยาตากก็ต้องออกต่อสู้ข้าศึกเพื่อรักษาพระนคร ขณะนั้นกษัตริย์ของพม่าคือพระเจ้ามังระเพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์
ข้าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกรุงศรีอยุธยา ส่งทหารของเราเข้าไป แทรกซึมในทุกชนชั้นของกรุงศรีอยุธยา บัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ณ กรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนั้น หัวเมืองใหญ่น้อยทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยานั้น ต่างมิได้ทำการช่วยอยุธยารบพม่าแต่อย่างใด ต่างคนต่างตั้งตัวเป็นอิสระ นิ่งเฉยดูดายต่อชะตากรรมของพระนคร ในขณะเดียวกันนั้น ไส้ศึกพม่าก็ได้ส่งข่าวให้กับพระเจ้ามังระ ถึงสถานการณ์ความอ่อนแอของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้ามังระจึงให้สุกี้ยกทัพ 20,000 คนเข้าโจมตีพระนคร ครั้นเมื่อพม่าตั้งล้อมกระชั้น เข้าจวนจะถึงคูพระนคร พระยาตากก็เอาปืนใหญ่ยิงพม่า โดยไม่ขออนุญาตก่อน จึงถูกภาคทัณฑ์เกือบจะต้องเป็นโทษ พระยาตากก็เสียใจ เห็นว่าถึงจะอยู่ช่วยรบรักษากรุงศรีอยุธยาต่อไป ก็จะไม่เป็นประโยชน์อันใด พระนครคงจะเสียเพราะความอ่อนแอของผู้บัญชาการ พระยาตากจึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้เบ็ดเสร็จประมาณ 500 คน พอเวลาค่ำมืดก็ยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัย ตีฝ่าพม่าหนีไปทางทิศตะวันออก ไปตั้งพักอยู่ที่บ้านพรานนก พระยาตากได้รวบรวมไพร่พล บุกตีค่ายต่างๆ เกลี้ยกล่อมให้ราษฎรมาเป็นพวก แต่กำลังพลยังน้อยนัก แต่เมืองจันทบุรีมีกำลังมาก เจ้าตากจึงขอให้พระยาจันทบุรีมาช่วยกันปราบปรามข้าศึกให้กรุงศรีอยุธยา พระยาจันทบุรีไม่ไว้ใจเจ้าตาก เกรงว่าจะชิงเอาบ้านเมือง จึงคิดกลอุบายล่อเจ้าตากเข้าไปในเมืองจันทบุรีเสียก่อน จึงจะกำจัดได้ง่าย เจ้าตากเดินทางยังไม่ทันจะถึงเมืองจันทบุรี ก็มีผู้มาบอกให้เจ้าตากทราบว่า พระยาจันทบุรีเรียกระดมคนเตรียมไว้ข้างในเมือง เจ้าตากเห็นทีว่าต้องชิงทำศึกก่อน จึงจะไม่เสียที จึงเรียกนายทัพนายกองออกมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำคืนวันนี้ เมื่อกองทัพหุงหาข้าวเย็นกินเสร็จให้เทอาหารที่เหลือทิ้ง และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเมืองไม่ได้ในค่ำคืนวันนี้ ก็จะได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นเวลาค่ำเจ้าตากจึงเข้าตีเมือง ชาวเมืองต่างพากันแตกหนี ส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไป พระยาตากยกทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่โพสามต้น กรุงศรีอยุธยา ระดมตีแต่รุ่งเช้าจนเที่ยงฆ่าสุกี้แม่ทัพพม่าตาย กู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนได้ และทรงตั้งราชธานีแห่งใหม่ ณ กรุงธนบุรี และทรงปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการนิทานหรรษา คุณครูชื่อนางสาววิภารัตน์ชมสวนสวรรค์อยู่ชั้นอนุบาล 3.3 วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมา มียายกะตาแก่แก่เท่าเท่า ย่องแย่งเยื้องย่างหลังค้อมอยู่ในกระท่อมชายป่าเชิงเขา อยู่กันไปตามประสาสองคนยายตาไม่มีลูกเต้า เลี้ยงแม่ไก่อูอยู่ตัว ลูกเจี๊ยบเนียนัวเจ็ดตัวเคียเขา ทุกวันแม่ไก่ลูกไก่ผูกพันรักใคร่จิกถั่วกินข้าว เวลามีเหยี่ยวเฉียวโฉบแม่ไก่ก็โอบพาลูกเข้าเล้า วันหนึ่งมีพระธุดงค์วางกลดปักลงตรงชายเขา ตายายห่วงใยในพระพืชผักตายซะฟักแฟงแห้งเฉา จะเอาอะไรถวายตามองหน้ายายทำไงหนอเรา สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ยนี่แน่ยายเอ๋ยวันพรุ่งรุ่งเช้า จับแม่ไก่อูมาแกงยายมองไม่แย้งอะเอาก็เอา แม่ไก่ผ่านไปได้ยินน้ำตาแม่รินวิ่งโลกกับเรา กอดลูกทีละตัวละตัว กอดลูกทีละตัวละตัวรูปหางรูปหัวแม่โศกลูกเศร้า น้ำตาแม่ไก่ไหลหยดค่อยๆหยาดรดหัวลูกเบาๆแม่ต้องแทนคุณตายายพรุ่งนี้ต้องกลายเป็นแกงแต่เช้า แม่ไก่สั่งเสียลูกไก่คืนนี้สุดท้ายไม่ได้กอดเจ้า ตัวใหญ่อย่าขุ่นอย่าข้องลูกต้องรักน้องเหมือนแม่รักเจ้า แม่น้ำตาไหลสอนลูกแม่ไซลูกซุกทุกตัวสั่นเทา ตอนเช้าตาจับแม่ไก่เอาไปให้ยายแกงเผ็ดหุงข้าวนำไปถวายให้พระนะโมตัสสะสาธุแต่เช้านำไปถวายให้พระนะโมตัสสะสาธุแต่เช้า ลูกไก่กอดกันกลมดิก ลูกไก่กอดกันกลมดิกโฮโฮกะซิกร้องไห้ไม่เศร้า แม่จ๋าลูกจะหาแม่ แม่จ๋าลูกจะหาแม่ชะเง้อชะแง้แม่อยู่ไหนเล่า ทั้งเจ็ดเหมือนถูกเด็ดใจ ทั้งเจ็ดเหมือนถูกเด็ดใจโดดเข้ากองไฟมอดกลายเป็นเถ้า ด้วยอานิสงส์ประเสริฐด้วยอานิสงส์ประเสริฐลูกไก่ไปเกิดบนฟ้าเป็นดาว
ละครธรรมนำชีวิต
ฮัลโหล
ฮัลโหลแก วันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนกันดีอ่ะ ไม่ได้เจอพวกแกนานแล้วอยากไปเที่ยวกับพวกแกอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ งั้นเดี๋ยวให้ไอเกมหาให้ละกัน ไอเกมอะมันหาที่เก่ง
เฮ้ยแกอย่าลืมชวนไอ้แต้มไปด้วยนะ
เฮ้ยได้ จะได้ครบแก๊งกันไปเลยไง
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะแก
บาย
บาย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
แจงและเพื่อนๆไม่ได้เจอกันมานานหลายปี ช่วงเทศกาลแบบนี้ ทำให้กลุ่มเพื่อนรักได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
เฮ้ยเห็นที่ร่มตรงนู้นปะ
ไหนแกบอกว่าจองเต็นท์ไว้อะอยู่ไหนอะ
อ๋อเดินไปทางนู้นอ่ะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง งานเนี้ยต้องเข้าไปลึกๆหน่อยจะได้เงียบ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ๆใช่
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ที่นี่ต้องไม่ค่อยมีคนมาแน่ๆเลย
เพราะว่าที่นี่นะเว้ย เป็นที่ที่สวยมากเลยนะ มีแต่ชาวบ้าน ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ข้าไก่นาเนี่ยอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ไง แล้วเราก็มาเมากันไง
เฮ้ยไปดิรออะไรอ่ะ เนี่ยอย่าเปิดขวดในกระเป๋าจะแย่แล้ว
ไปดิ
ไปไปไป มาทางนี้ทางนี้
ไป
เฮ้ย เริ่มเมาแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ยเมาบ้าอะไรกันวู้ใครเมา
ชนแก้วเอ้ยชนชนชน เรื่องใน วันนี้เรามาเที่ยวกันเว้ย
เฮ้ยหมดไม่หมดถือว่าป๊อต
โอ้ย บ้า เฮ้ยแต่ขวดเหล้าที่เหลือมันหายไปไหนหมดวะนี่ในกระเป๋าไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ พอดีกินหมดแล้วก็โยนทิ้งหมดแล้วอ่ะทิ้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใส่ใจ
โยนทิ้งได้ไงวะ
เนี่ยเหลืออยู่ขวดสุดท้ายเนี่ย ของวันนี้
นานๆเนี่ยจะได้เจอสักทีดูดิแป๊บเดียวก็กลับแล้ว
เออ
โอ้ย
เจ็บเปล่า
เอ้า
คอแห้ง
เอ้า ไอ้แต้มแกทำอะไรอ่ะเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออทำไมแกไม่รักธรรมชาติเลยวะ
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยก็แค่ชิ้นเดียวเองจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็สลายไปตามธรรมชาติเองแหละ
โอ้ยถ้าคนทั้งโลกเนี่ยคิดแบบแกเนี่ยโลกก็คงแตกตายพอดีไปเก็บมา
เก็บ
เก็บเลย
เก็บ
ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงมาทางนู้นอ่ะ
เฮ้ยไปดูป่ะ
ใครมาโยนอย่างนี้วะ อย่าให้รู้นะ
ยช่วยด้วยใส่แก้วบาดเจ็บ
ชาวบ้านเขาโดนใส่แก้วที่แกทิ้งเมื่อคืนแหละไอ้แต้ม ไปไป ดิสิ่งที่แกทำเมื่อคืนน่ะ ลุกมาลุกมา
สาจะด้วยไหมเนี่ย
จากความคิดของเราและการกระทำของเราที่คิดว่าไม่น่าเป็นอะไร แต่สุดท้ายแล้วมันส่งผลเสียให้กับตัวเราเองและกับผู้อื่น ความคิดของแต้มนั้นคือคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแหมทิ้งขยะชิ้นเดียวทิ้งขวดชิ้นเดียว ไม่เห็นน่าจะไปเดือดร้อนอะไรพื้นที่ป่าตั้งกว้างใหญ่เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายเดี๋ยวก็หายไปเป็นธรรมดาคนอื่นก็ทำเราทำบ้างไม่เห็นเป็นไรถ้าทุกคนคิดแบบนี้หมดขยะจะเยอะขนาดไหนมลพิษจะมากขนาดไหนการคิดแบบนี้ถือว่าเป็นการคิดที่ผิดแล้วการกระทำที่ผิดก็ส่งผลให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อนได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแก่ตัวก็จะทำให้ส่วนรวมนั้นเดือดร้อนประเทศชาติจะอยู่ได้เมื่อคิดถึงส่วนตนและส่วนรวมต้องอย่าคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักต้องคิดถึงส่วนรวมด้วย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก